สวัสดีครับ ผมเคนนะครับ พอดีเป็นพนักงานใหม่ของ เอ็ม วี พี วันนี้ก็เลยต้องมารีวิวรถ X-ADV ว่าเป็นยังไงบ้างขี่ดีไหม เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับรถ X-ADV แต่ไม่ใช่ X-ADV ธรรมดา คันนี้ก็แต่งมาพอสมควร แล้วจุดไฮไลท์คือโช๊ค Matris หลังและหน้ามาดูกันว่าเวลาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน ข้อดีมันเป็นยังไง แล้วข้อที่ต้องตกแต่งเพิ่ม หรือว่าต้องแก้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ได้ขี่มาแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโช๊คหลังเนี่ยมันแน่นขึ้น มันนุ่มขึ้นมาก แล้วมันขับขี่เนี่ยได้คล่องตัว ซอกแซกได้คล่องตัว เพราะว่า โช๊คเนี่ยมันเป็นโช๊คสเปคยุโรป แต่รถเนี่ยมันเป็นสเปคของเอเชีย ดังนั้นเวลาเปลี่ยนโช๊คไปปุ๊บอะรถมันจะสูงขึ้นมาทันที สิ่งที่ตามมาก็คือเวลารถมอเตอร์ไซค์มันสูงขึ้นเนี่ยมันจะขับขี่ได้คล่องตัวซ้ายขวา เพราะเมื่อไหร่ ซี จี มันต่ำเนี่ยมันจะมันจะขี่ยากนะครับ บางทีเขาอาจจะทำให้ไซส์เนี่ยสำหรับเหมาะกับคนเอเชียอย่างผม แต่ส่วนตัวแล้วผมได้ขี่มาเนี่ยเรื่องความทรงความสูงของรถเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก ซึ่งผมก็ขี่ได้ปกตินะครับ ดังนั้นถ้าคนอยากจะเปลี่ยนโช้คเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสูงไปไหมมันอะไรมันไม่มีปัญหาเลย ยิ่งขี่สนุกมากขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่ามอไซค์เนี่ยมันต่างกับรถยนต์ รถยนต์เนี่ย จุด ซี จี ยิ่งต่ำเนี่ยยิ่งเข้าโค้งดี ยิ่งคล่องตัว แต่มอไซค์เนี่ยมันคือต้องยิ่งสูงนะครับ อ่าสิ่งที่ต้องแก้ไขเลยเนี่ยเวลาเปลี่ยนโช้คเนี่ยของมาติสเนี่ย ก็คือขาขาตั้งคู่ แล้วก็ขาตั้งเดี่ยว คือขาตั้งเดี่ยวเนี่ยรถเนี่ยมันจะเอียงมันจะเอียงหนักมากเลย เดี๋ยวดูกันว่ามันเอียงขนาดไหน นะครับ อืม เห็นไหมมันจะดูเอียงมากเลย อันนี้ถือว่าเอียงมากจริงๆ แล้วเดี๋ยวกลับขาตั้งธรรมดา อันนี้เนี่ยล้อก็ยังติดพื้นอยู่ มันก็ยังโคลงเคงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนโช้คหลังเนี่ยงบประมาณในการเปลี่ยนขาตั้งคู่และเดี่ยวอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน แต่ว่าถ้างบน้อยใส่ตีนเป็ดเอาก็ได้ มันจะเพิ่มความสูงของขาตั้งเดี่ยวนะครับ เรามาดูกันว่า โช้คหลังมาติสตัวนี้ มันจะมี compression และ rebound นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัว preload นะครับที่ติดอยู่ข้างนอกสามารถปรับได้ สามารถปรับได้ง่ายๆ ปรับค่าสปริง อ่าแล้วก็โชคหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าของเดิมเนี่ยมันมีแค่ค่า preload ก็คือการปรับค่าสปริงเท่านั้น แต่ว่าของ Matris มาเนี่ยมีทั้ง rebound และ compression ดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการปรับว่าเฮ้ยเวลาเราเบรกไปแล้ว เวลาเข้าโค้งเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามน้ำหนักของคนที่เหมาะ และวิธีการขับขี่ เรื่องการปรับโช้คเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้ปรับเป็นด้วยตัวเอง เพราะว่า feeling การขี่เนี่ยมันไม่มีใครรับรู้ได้นอกจากตัวเราเองครับ ว่าเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหน เวลาเราขี่มีคนซ้อนไหมหรือไม่มีไหมอ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันอีก episode หนึ่งว่าวิธีการปรับเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าโดยรวมแล้วสำหรับ X-ADV กับโช้คหน้าโช้คหลัง Matris เนี่ยเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเข้ากันมาก เพราะว่าโช้คหน้าเดิมๆเนี่ยมันจะยุบๆหน่อยเวลาเบรกแรงๆ ดังนั้น Matris มันทำให้นุ่มขึ้นแน่นขึ้น เวลาเข้าโค้งเนี่ยจะมั่นใจมากขึ้น และยิ่งข้างหลังเนี่ยเวลาเจอลูกระนาด เวลาเจอถนนไม่ดีเนี่ยเอ่อต้องบอกกันว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้มันเตี้ยกว่านี้ แต่เวลาปรับโช้คมาปุ๊บอะมันสูงขึ้นใช่ไหมดังนั้นจังหวะที่มันสวิงเนี่ยอ่ะล้อหลังเนี่ยจังหวะมันจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อการซับน้ำหนัก การซับแรงทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ตามมาตรฐานของยุโรปก็คือมากมากกว่าตัวที่ ซี จี ที่มันต่ำเหมือนของเอเชีย ดังนั้นแนะนำเลยว่าอย่าไปกลัวเวลาเปลี่ยนโช้คแล้วถ้ามันสูงกว่า มันขี่สนุกมาก ปกติเป็นคนไม่ค่อยได้ขี่สกูตเตอร์ด้วยแต่ big scooter นี่ใหญ่นะ เทียบกับตัวผมขี่ได้ไม่มีปัญหา ต่อให้เป็นปั๊มแบบนี้นิชิน เราก็ยังมีผ้าเบรก Brembo ด้วยนะครับ เบรกดีขึ้นแน่นอน ลืมไม่ได้อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรีวิวเอ่ออยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจลองใช้โช้ค Matris นะครับ มันมาจากอิตาลีรับประกัน สอง ปี แล้วมันเป็นโช้คที่ดีมาก ไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ ติดตามได้ที่เพจ MatrisThailand แล้วก็ไปดูได้นะครับในเพจของ เอ็ม วี พี นะครับ รีวิวต่างๆ แล้วก็จะมีความรู้มากมาย แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ กันตลอดเวลา ยังไงผมขอฝากเพจเอาไว้นะครับอ่าสวัสดีครับ